สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พบกับสะใภ้อินเดียสตอรี่จ้า คลิปวิดีโอของวันนี้นะคะ เราจะไม่พาออกไปข้างนอกเลย แต่ว่าจะเป็นการทำอาหาร แบบฉบับวิถีสะใภ้อินเดียสตอรี่นะคะ ก็จะเป็น วันนี้เราจะมาทำเป็น Chicken kebab นะคะ หรือว่าเป็นไก่บาร์บีคิวนั่นเอง เราจะทำเป็นสูตรอ ของสไตล์อินเดียนะคะ แล้วก็จะเป็นสูตรของสะใภ้เองที่ ปรุงแต่งให้เหมาะกับคนที่บ้านนะคะ เพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยบางทีก็ไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว ไก่ chicken kebab ของอินเดียเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะรสออกเปรี้ยวมากๆ แต่ว่าเราก็ไม่ทำเปรี้ยวมากละ แล้วก็จะเป็นสูตรของเราเอง ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมา เปิดเคล็ดลับสูตร chicken kebab ตามสไตล์ของสะใภ้อินเดียสตอรี่นะคะว่าจะ หน้าตาเป็นแบบไหนนะคะเราก็จะอร่อยไหมอันนี้ต้องถามคนกินนะคะ เพราะว่าสำหรับ ใบเฟิร์นเองก็บอกว่าอร่อยอยู่แล้วค่ะ วันนี้ก็จะเห็นลุคแปลกๆโพกหัว อันนี้ไม่ได้เป็นพิธีอะไรนะคะ เพิ่งสระผมเสร็จแล้วก็หน้าก็สดไม่ได้แต่งนะคะ ก็เลยต้องใส่แว่นอำพรางความ หน้าสดนิดนึง แล้วก็ผมวันนี้ก็ยังเป่าไม่แห้ง เดี๋ยวเราจะหมักทำ หมักไก่ให้เรียบร้อย แล้วก็เราจะไปแต่งหน้าแต่งตัวกันสำหรับตอนนี้ก็ไปลุยกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเราต้องใส่ เครื่องปรุงไปก่อน เราจะใส่เป็น พริก red chili นะคะ เราไม่เอาเผ็ดมากก็ใส่ไปช้อนเดียวพอ ผงถั่วเขียว จะเป็น แบบนี้จ้ะ ใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะ ชื่อไม่ได้ เป็นผงพริกชนิดหนึ่งมองเห็นไหม จะออกสีส้ม ใส่ไปแค่ครึ่งช้อนนะคะ อันนี้เราเป็นช้อนชานะเพราะว่าเนื้อไก่เราไม่เยอะมากนะคะ อันนี้เราปั่นไว้เรียบร้อยแล้วผสมน้ำนิดหน่อย ความจริงเครื่องปั่นเราไม่ดี <laughs> มันก็เลย ไม่ เป็น เนื้อ เป็นอ่า ข่ากับกระเทียมปั่นนะคะ ที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้นี้ แล้วเราจะคน สักรอบหนึ่ง เราก็ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นโยเกิร์ตค่ะ เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ ใส่ลงไปเยอะๆเลย ตรงนี้เราจะเน้น เราจะให้กลิ่นออกโยเกิร์ตนะคะ จะเป็นกลิ่น รสชาติออกโยเกิร์ต แล้วก็ใส่มะนาวลงไปจ้ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวให้มันมีรสเปรี้ยวนะคะ ก็ใส่มะนาวเยอะหน่อย แล้วก็โยเกิร์ตเยอะหน่อย แต่ถ้าใครไม่ชอบออกเปรี้ยวมากนะคะ เราก็ใส่พอประมาณถ้าใส่โยเกิร์ตอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยออกเปรี้ยวนะ เพราะว่าเวลาที่มันจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้มันมีความหอม ความเปรี้ยวของมะนาวเราต้องใส่มะนาวลงไป เพราะว่ามันจะเวลาใส่มะนาวลงไปมันจะหอมมากๆเลยนะทุกคน แล้ววันนี้เราจะทำเป็นบาร์บีคิว เป็น chicken kebab แบบสีแดง แล้วก็ใส่สีผสมอาหารไปค่ะคนให้เข้ากัน mix เลยเสร็จแล้วใส่พริกไทยลงไป แล้วก็เราจะใส่เป็น oil สำหรับทอดปลาเป็น oil สีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็น oil สำหรับเออเป็นน้ำมันสำหรับทำพวกเนื้อพวกเนื้อสัตว์อะค่ะ ทอดปลาทอดไก่ทำกับทำอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์เนี่ยเขาจะใส่น้ำมันเป็นสีดำแบบนี้ ใส่ไปนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ อันนี้เราได้ใช้เครื่องเคียงก็จะเป็นมะเขือเทศกับพริกหยวก แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าพริกอะไรอะพริกแบบเนี้ยแกปซิคัมจำไม่ได้ภาษาไทย แล้วก็เป็นหอมที่หั่นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะหมักลงไปพร้อมกับไก่เลย ขออนุญาตใส่โยเกิร์ตเพิ่มไป เพราะว่ารู้สึกว่า น้ำมาซาล่ามันจะน้อยไป ใส่ไปนิดนึง ตรงนี้เรากินแบบจัดจ้านเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้ หมักไก่ไว้ ครบเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เนื้อไก่นุ่ม แล้วก็ เครื่องมาซาลาติดที่เนื้อไก่เนี่ย เราต้องใช้เวลาหมักค่อนข้างนานพอสมควร ปกติเลยเนี่ย ถ้าไป ถ้าทำจริงๆเนี่ยต้องประมาณหนึ่งวันนะคะ ทำสมมติทำกลางคืนไว้แล้วก็เช้า ทำเป็นอาหารกลางวันอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะกินเป็นอาหารอ่าเป็นดินเนอร์กัน เป็นอาหารมื้อค่ำนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากลางวันใช่ไหม เราก็จะหมักใส่ตู้เย็นไว้ประมาณแปดถึง สิบสองชั่วโมง ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าเราจะหมักให้ได้นาน ให้ได้นานที่สุดนะคะ เพื่อให้เนื้อไก่กับเนื้อมัสลาพวกเครื่องปรุงเนี่ย มันซึมซับเข้าหากันได้ดี เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่งตอนเสียบไม้ <coughs> ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีตอนเสียบไม้แล้วก็ปิ้งกันนะคะ ว่าเราจะใช้วิธีปิ้งแบบไหน ตอนนี้ก็ได้เวลา ย่างกระบับแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเสียบไก่ ใส่ไม้ แล้วก็ย่างกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ นิดนึง เพราะว่าเวลาตอนเราย่างเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเยอะนะคะ เราจะใช้เหมือนวิธีการอบ